ถึงตอนนี้การแก้ไขพรบการออมแห่งชาติ ที่มุ่งเน้นเดินหน้าเข้าไปสู่การนำเสนอ หวยเกษียณสรุปผลรับฟังความคิดเห็นออกมาแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วย
โอ้โห นี่ต้องบอกว่าพูดถึงหวยเกษียณเนี่ยกำลัง
โอ้
หวยเกษียณ Entertainment Complex อะไรพวกนี้นะ
อืม
Digital Wallet เนี่ยเป็นเรื่องใหม่ๆที่มองไปข้างหน้า
ครับ
หวยเกษียณเป้าหมายเพื่อแก้วิกฤตการออมได้มากน้อยแค่ไหนไอ้นี้น่าสนใจอันนี้กระทรวงการคลังไปทำประชาพิจารณ์เลยนะประชามติเลยนะ
พี่วียาวมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิบหก สิงหาลากยาวไปถึงวันที่ สามสิบ สิงหาสรุปผลออกมาจากการรับฟังความคิดเห็นขมวดปมออกมา เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์ นะอุ้ยเห็นด้วย
โอ้โห
แสดงว่าคนไร้หลักประกันครับ
อืมเพราะหลักการ
แสดงว่าเรื่องเดียวหรือไม่คนชอบเสี่ยง
คือมีสองอย่างหนึ่งก็คือคนไทยชอบเสี่ยง
อ่า
นะและเสี่ยงแล้วเนี่ยเงินต้นตรงนั้นยังอยู่
ยังอยู่
นั่นนะที่
อ่า ต่อมาเขาถามว่าหากเงินที่ท่านซื้อสลากเนี่ยไม่ว่าถูกหรือไม่ถูกรางวัลเนี่ยเงินของท่านเก็บสะสมไว้ ท่านจะได้รับเมื่อหกสิบปีเนี่ยท่านเห็นด้วยไหม เก้าสิบสองจุดสี่ กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะชอบ
ทำไมทำไมไม่มันไม่ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์ห้า เหมือน
ไอ้นี่ยัง พอบอกว่าหกสิบปีกลัวกลัวกลัว
อยากอยากอยากได้ทางเลือกอื่น
อ่าอยากได้ทางเลือกอื่น
ทางเลือกอื่นเช่น ระหว่างหกสิบอยากเบิกมาจ่าย
อ่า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 ใช่ใช่
ก่อนล่วงหน้าได้ไหมแต่ว่าก็สูงนะฮะคือแสดงว่า
สูงสูงสูง
หลังเกษียณแล้วได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอยากได้หลังเกษียณมีเงินออมนะ
เออ อ้าวต่อมา
กรณีสมาชิกที่ซื้อสลากได้เสียชีวิตลงเนี่ย
อ่า
เงินที่ซื้อสลากมาทั้งหมดเนี่ยจะคืนเป็นเงินก้อนทั้งหมดในคราวเดียวให้กับผู้รับผลประโยชน์เห็นด้วยไหม
ลูกๆเห็นด้วย <laughs>
โอ้โหนี่สูงมากเก้าสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่งเลย
แม้แต่สมาชิกที่ซื้อก็เห็นด้วย
เออ
ว่าส่งมอบไปให้ทายาท
เออนี่คราวเดียวเลยนะเป็นก้อนทีเดียวเลย
เออ อ่าอ่าอ่า
นะครับถ้าท่านมีสิทธิ์เลือกรับเงินคืน
อืม
ตอนอายุครบหกสิบปี
อ่า
ท่านจะเลือกวิธีการรับเงินคืนแบบใด
อ่า
อันแรกเลย เงินก้อนงวดเดียวทั้งจำนวนก็คือ <laughs> บำเหน็จอะไรนะแปดสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์
อ่า
แบ่งรับเงินสองงวด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่
แสดงว่าชอบ
ก้อนเดียว
ยกก้อนครับ มันสะท้อนว่าครัวเรือนไทยเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย
เอาก้อนเดียวเป็นก้อนเดียว ครับ
ขาดเงิน
ครับ
ในมือครับจึงต้องการโอกาสจากการออมและถูกรางวัลครับ
ครับ
ตอนนี้กระทรวงการคลังประกาศเลยครับ
ตุลานี้
ตุลาเนี่ยจะใส่ช้าง เข้าไปสู่คอรมอแล้วล่ะ
ใช่ไหมและคิดว่านะ
อืม
จะเปิดให้บริการ
อ่า
เปิดให้บริการได้เนี่ยมีนาปีหน้า
เล่งเถอะท่านเผ่าภูมิ
ถือว่าถือว่าเร็วนะเพราะมีกระบวนการขั้นตอนข้อกฎหมาย
นี่พี่พี่วีถ้าเป็นไอ้เฮียริ่งแบบนี้รับฟังความคิดเห็นแบบนี้นะ
ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว
ถ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะ
เก้าสิบเก้า
ไฟสว่างไปทางด่วนเลย
ไอ้เนี่ยน่าจะเป็นนโยบายเนี้น่าจะมาเร็วสุดนะ
เร็วสุด
key point สำคัญนะตอนนี้ที่เกี่ยวข้องการออมเรื่องของแรงงานผู้สูงวัยและการออมเนี่ยเป็นสามเรื่องที่เกี่ยวกันเกี่ยวข้องกันนะ
อ่า เกี่ยวพันกันอ่า
เพราะพูดถึงแรงงานที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ ใช่ไหมแรงงานผู้สูงวัยและการออมตัวเลขอะไรที่น่าวิตกบ้างแรงงานที่ถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมายเนี่ยตอนนี้นะ
อืม อืม อืม
ห้าล้านคนเนี่ย
ครับ
แต่ อยู่ในระบบประกันสังคมเพียงหนึ่งล้านสี่ครับพี่โอ หนึ่งล้านสี่ฮะประกันสังคมตอนนี้เขามีการออมมีการหักไง
ถ้า นี่
มีการออมไง
ที่ถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมายนะ
มีห้าล้านนะ
โอ้มีอยู่สามล้านหก
ที่
ที่ไม่อยู่ไม่มีหลักประกันเลย
ไม่เข้าระบบเลย คือไม่ออมเพราะถ้าเข้าสู่ประกันสังคมเนี่ยเขาต้องออมหักนายจ้างลูกจ้างสะสมใช่ไหม
เนี่ยคุณว่าแต่คนอื่นในกระเป๋าคุณมีตังค์เท่าไหร่
น่าจะมีบ้าง คนไทยส่วนใหญ่
เออ
มีเงินฝากไม่เกิน ห้าหมื่น บาทส่วนใหญ่นี่ไปดูตัวเลขนี้
ตายตายตาย
นี่ตัวเลขบัญชีเงินฝากนะ ตั้งแต่ห้าร้อยล้านขึ้นไปบัญชีเงินฝากห้าร้อยมีกี่บัญชี หนึ่ง
พันหกร้อยบัญชีครับ
พันหกร้อย บัญชีเองนะ อ่า บัญชีเงินฝากที่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาทมีเท่าไหร่
ไม่เกินห้าหมื่นบาท
ไม่เกิน
อุ้ยมีหนึ่งร้อยหกล้านบัญชีเลยเหรอ
ล้านบัญชีครับไอ้นี้หนึ่งพันหกร้อย
อุ้ย
บัญชีไม่ใช่มีมีล้านนะ
เออ
ไม่มีคำว่าล้านนะไอ้นี้มีคำว่าล้านนะครับ
โอ้โห
หนึ่งร้อยหกล้านบัญชีส่วนคนที่มีเงินฝากห้าร้อยล้านขึ้นไปเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยแปด บัญชีอันนี้ระหว่างดูแล้วกันแสดงว่าอะไรฮะไม่เกิน
อืม อืม
ห้าหมื่น บาทเนี่ยคนไทยไม่มีการออมการออมต่ำมาก
ไอ้จ๋าไอ้จ๋า
อย่าบอกแบบนี้ นี่ หลังและยังมีอีก
อ่า
การวิจัยออกมาก่อนหน้านี้ สองสาม แหล่งนะก็บอกว่าหลังเกษียณเนี่ย
อืม
ควรมีเงินออมขั้นต่ำ ไม่น้อยกว่าสี่ล้านบาทสี่ล้านบาทเนี่ยอยู่แบบอัตคัดนะ ห้ามมีโรคร้ายนะ คือเงินออมหลังเกษียณสี่ล้านเนี่ยห้ามมีโรคร้ายถ้าอยู่อย่างสบายๆเขาบอกว่าต้องมีสิบสองล้านครับ สี่ล้านคือ
พี่วีผมไม่ค่อยอยากได้ยินแล้ว
สี่ล้านคือคุณมีเงินหลังเกษียณเนี่ยอย่างไม่มีโรคร้าย
อยู่ได้
อยู่ได้อยู่อย่างไม่มีโรคร้าย
ลูกหลานไม่ไม่ต้องไปพึ่งพาลูกหลานอยู่ได้
พอ เอาว่าพออยู่ได้แล้วกัน
อ่า
ในภาวะปัจจุบันแต่ถ้าสิบสองล้านนี่ก็บอกว่าโอ้นั่นเลยถามว่าคนส่วนใหญ่หลังเกษียณจะมีสี่ล้านเหรอ
อ่า ครับ อืม
ก็น้อยมากนะ สิ้นปีหกหกนะฮะไทยมีผู้สูงอายุเนี่ยสิบสามล้านคนเนี่ยคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร สิ่งเหล่านี้คือเชื่อมโยงซึ่งกันและกันหมด
ล้วน ผมเคยดูข้อมูลของแบงก์ชาติก่อนหน้านี้เชื่อไหมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ฝากเงินเนี่ยมีเงินในบัญชีเนี่ย ประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
นั่นไงก็ต่ำกว่าห้าต่ำกว่าห้าหมื่นไง
อืมแสดงว่าคนไทยเนี่ย
อันนี้คือลงละเอียด
เป็นเงินที่มีเงินสดติดมือนี่น้อยหาเช้ากินค่ำจะเยอะ อ่าเลยไม่มีรากในการออมพอเกิดวิกฤตอะไรเนี่ยเงินหมดตัว
แล้วก็ ในทางกลับกันเมื่อการออมต่ำหรือว่าบางคนออมไม่มีด้วยซ้ำไปเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องก่อหนี้
อืม อืม
นั้นไม่แปลกใจฮะที่อีกฝั่งหนึ่งก็คือมีหนี้ครัวเรือน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี
ครับ
ไม่มีการออม ทางกลับกันมีหนี้เพิ่ม
และหวย
ครับ
หวยเกษียณเนี่ยมันเป็นกุศโลบายดึงเงินของผู้คนออกมาออมและลุ้นรางวัลในแต่ละงวดแต่เงินออมจะเป็นเงินก้อนทบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและหกสิบปีคุณจะได้เงินเป็นหลักประกันได้
ใช่เป้าหมายอยู่ที่ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็พวกที่แบบไม่มีรายได้ประจำนะ
อ่า อันนี้คือเป็นอาชีพอิสระครับ
ใช่และกลุ่มแรงงานนอกระบบ
อืม
เมื่อกี้ที่บอกยังมีสามล้านกว่าคนที่ยังไม่เข้าระบบเลยมีทางเลือกในการออมแบบสมัครใจเพิ่มขึ้นกระตุ้น
ใช่ อืม
เพิ่มแรงจูงใจ
อ่า
<laughs> นี่นี่เข้าใจคนไทยมากนะกระตุ้นและเพิ่มแรงจูงใจให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายเข้าระบบการออมเพื่อความมั่นคงในวัยเกษียณ
ใช่ อ่า ไม่ว่าคุณจะเป็นชอบเสี่ยงภัยไม่ว่าคุณจะเป็นคนชอบลุ้นอะไรก็แล้วแต่แต่คุณจะมีเงินออมในบั้นปลายชีวิต
ลดพึ่งพิงของผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบาง
รอบที่แล้วเนี่ยเงินดิจิตอลที่รัฐบาลจะแจก
โอ้ก็สิบสี่
ภายในสามสิบกันยาเท่าไหร่นะ
สิบสี่จุดห้าเนี่ยมีทั้งกลุ่มเปราะบางแล้วก็พิการพิการไปสองล้านคน
อืม อ่า
ก็คืออีกที่เหลือก็เป็นกลุ่มเปราะบาง
ครับ
นะครับลดภาระทางการคลังในระยะยาวสำหรับผู้ดูแลผู้สูงอายุตอนนี้ต้องบอกว่าเกี่ยวข้องกับฐานะการคลังของสังคมเนี่ยยิ่งสังคมสูงวัยมากขึ้นเนี่ยเป็นภาระมากนะ
อืม ผมไม่รู้ละผมว่าถ้าเป็นในมีโอกาสผลักดันรัฐบาลเร่งทำเลย ลุยไปเลยเพราะตอนนี้เป็นโอกาสของท่านที่สร้างนวัตกรรมทางด้านการออมให้กับประชาชนวันหนึ่งประชาชนจะคิดถึงท่าน แม้ว่าวันนั้นน่ะเขาไม่ถูกหวยเกษียณก็ตาม
ไม่แต่มีเร่งเร่งกว่ามีนาได้ไหม
เอ่อมันต้องไปติดในเรื่องของกฤษฎีกาที่ต้องไปตรวจร่าง
ตอนกฎหมาย โอ้โหดี
กฤษฎีกาตรวจร่างเสร็จส่งคอรมอกลับคอรมอเข้าสภาอีก
โอ้โห
โอ้ย
แล้วก็ตั้งมีนาอ่ะ
อ่ะ
ซื้อหวยเกษียณประชาชนได้สามเด้งเด้งแรก
ลุ้น
ได้ลุ้นประชาชนได้ลุ้นเหรอ
การลุ้นหวยหรือสลากเนี่ยครับมันคือความสุขของประชาชนที่ไม่มีโอกาสนะต่อมอะดรีนาลีนมันมันพุ่งปรี๊ดเลยนะ
คือปัจจุบันเนี่ยเขาลุ้นหนึ่งเดือนสองครั้ง
เออ
แต่หวยเกษียณลุ้นทุกวันศุกร์
โอ้โห happy เลยคราวนี้
มันไหมล่ะแต่ปัญหาคือตอนนี้เขาบอกว่า
อืม
ตอนนี้แค่เดือนละสองครั้งเนี่ยหวยใต้ดินเกิดขึ้นสองครั้ง
อ่า
โอ้แล้วต่อไปถ้ามีทุกวันศุกร์มันไม่เกิดทุกสัปดาห์เลยหวยใต้ดินมันคู่ขนานกันไหม
ไม่รู้อะแต่จะมีเงินออมอะเอางี้แล้วกันอ่ะ
โอเคเอา
เงินต้นไม่หาย
เออ
ผู้ซื้อสลากครบอายุหกสิบปีคืนไปเลย
เออนี่
จะเอาทั้งหมดหรือจะแบ่งเป็นงวดก็แล้วแต่คุณแล้วแต่ออกแบบ
เมื่อกี้แต่ส่วนใหญ่ถ้าออกมาแล้วก็น่าจะกำหนดคือง่ายงวดเดียว
อ่า เงินที่อยู่เนี่ยถูกไปอยู่ในกอชมันมีคณะกรรมการด้านการออมดูแลบริหารจัดการด้วย
การออม เออ
การลงทุนในมันนี่มาร์เก็ตดูแลผลตอบแทนในอัตราที่ลดความเสี่ยงได้
เขาจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพอได้เงินมาตรงนี้ปั๊บเนี่ยมาฝากไว้ปั๊บไปลงทุนต่างๆเขาจะ
อ่า อืม
ไม่เสี่ยงฮะดูแล้วก็ไม่ไม่ไม่เสี่ยง
อ่า
กชจะกำหนดหวยเกษียณสัปดาห์ละห้าล้านฉบับจำหน่ายฉบับละห้าสิบบาท
อืม
สูงสุดไม่เกินเดือนละทุกคนนะคุณบากบั่นจะซื้อเนี่ยคุณห้าสิบบาทแต่ไม่เกินเดือนละ
อ่า
สามพัน คือเขากลัวว่าถ้าไม่กำหนดเพดานตรงนี้ ไปเสี่ยงโชคเกินไปไง
พี่วีไม่เกิน สามพัน เดือนหนึ่ง สามพัน
ใช่ไม่เกิน
เดือนหนึ่ง สามพัน ปีดิบสอง สาม สามสิบหก สามหมื่นหก
อ่าเขาใช่ไง
คุณเก็บไว้ สามหมื่นหก มีเงินใช้ต่อปี
แล้วได้ลุ้นรางวัลด้วยไงแต่ละศุกร์นะซื้อได้ทุกวันนะเพราะมันเป็นมันเป็นเป็นขูดใช้ขูดเอา
อ่า พี่วีเชื่อไม่พอ <laughs> ห้าล้านฉบับเอางี้นะทำไมไม่พอ ดูนะสลากกินแบ่งรัฐบาลเดิมทีมันมีอยู่เจ็ดสิบล้านกว่าฉบับตอนนี้ งวดละร้อยกว่าล้านฉบับ
ใช่ไหม
ยังไม่พอมากกว่าประชากรของประเทศนี้อีก
มาดูกุศโลบายที่บอกนะคนออมประกันตนมสี่สิบเนี่ยตัวนี้น้อยมากอันนี้คือตัวเลขที่เก็บได้นะ
อืม นะปีปีหกเจ็ดเหรอ
พฤษภาคมหกเจ็ดมี สองจุดหก ล้านคนนะ
อ่า
ประกันตามมสี่สิบนะ นอกระบบต่างๆนะ
นอกระบบคืออาชีพอิสระหาบเล่แผงลอยขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างขายของริมทางเท้า
อิสระ ใช่
หรือแม้แต่อาชีพ
ที่ไปลงทะเบียนตามมสี่สิบอ่ะ
อื่นๆนะ ที่ไม่อยู่ในประกันสังคม
นี่เขาไปลงทะเบียนเนี่ยตามมสิบสองล้านหกแต่เขาบอกว่ากุศโลบายถ้ามีหวยเกษียณเนี่ยคนที่อยู่นอกสองล้านหกนี่นะ
อ่า อ่า
ก็จะซื้อหวยเข้าระบบการออมเนี่ยคิดว่าสามปีเนี่ย มีหวยเกษียณนะ
อืม
มสี่สิบกลุ่มคนเนี้ยจะทำให้มีคนเกี่ยวข้องเข้าโครงการด้วยห้าล้านคน
อืม
เข้าอยู่ในไอออมแห่งชาติเนี่ย
ผมว่าถ้ารางวัลล่อใจนะอย่าว่าแต่ห้าเลยครับสิบล้านคนก็มาครับ
ห้าล้านคน ครับ
กุศโลบายว่าด้วยเรื่องของการให้ประชากรในประเทศมีเงินออม เพื่อนำเงินออมนั้นไปดูแลตัวเองในยาม ชรามันเป็นเรื่องที่รัฐพึงกระทำแทนที่ว่าจะใช้งบประมาณไปแจกจ่ายเพื่อแก้ปัญหาเรื่องหนี้สินครับ
นี่คือต้องลุ้นว่าตุลาเดือนหน้าเนี่ยจะเข้าสู่ที่ประชุมครม.ได้วันไหนนะครับ